ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญร่วมงานประเพณีกลางเดือนสามปิดทองหลวงพ่อโพเตี้ยและประเพณีเผาข้าวหลามประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาอเนกประสงค์มณฑปหลวงพ่อโพเตี้ยตำบลสัพยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันเสาร์ที่สี่และวันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันขึ้นสิบสี่ค่ำและวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม คืนวันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์ งานในภาคกลางคืน
เฮ้ ยินดีต้อนรับสาวสวยที่กำลังเดินขึ้นบันไดมานะฮะ เอาฮา
สนุกสุดมันกับสุดยอดรำวงย้อนยุคจากจังหวัดสุพรรณบุรีคณะตะวันแบน
เฮ ฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคุยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นเมื่อเล่นไปตามคันนา สา สุขใจนั่งบนหลังควายควายก่อนและเล็บยา และนั่นกบร้องกบอบอยู่กลางนาเสียงเขียร้องจ้าว่าเวลาพ้นพระ
หางบัตรรำวงย้อนยุคร่วมลุ้นรางวัลใหญ่และรางวัลอื่นๆอีกมากมายเช้าวันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์เวลา เจ็ดนาฬิกาขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรณศาลาอเนกประสงค์หลวงพ่อโพธิ อย่าลืมและอย่าพลาดในวันเสาร์ที่สี่และวันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เชิญร่วมงานประเพณีกลางเดือนสามปิดทองหลวงพ่อโพเตี้ยและประเพณีเผาข้าวหลามประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาอเนกประสงค์มณฑปหลวงพ่อโพเตี้ยตำบลสัพยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท
คนงามพี่ตั้งพอจองน้องเจ้า ดังเงาค่อยๆปกป้องพ้องไพรเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชือนตาคมเจ้าคมเหมือนดังคมมีสบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแทนน้องเพื่อนบ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ น้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมก็คงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที พาไม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา